สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันต่อ random คลิปนะคะ เราจะมาในคอนเทนต์ที่ว่า คนที่กำลังจะเข้ามาทางไหน คนที่เป็นเนื้อคู่เนื้อคู่อยู่หนใด คนที่เป็นเนื้อคู่ที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เราจะเจอเขาแบบไหน จะเจอเขาได้อย่างไร ประมาณนั้น โอเคไหมมาดูพลังงานของคุณก่อน ถ้าพลังงานตรงไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ไปดูคลิปอื่นนะจ๊ะ โอเคไหมขอดูพลังงานนะตอนนี้ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ <coughs> คุณจะเจออะไรบ้างกับชีวิตนะคะ ในด้านการงานการเงินความรัก คุณกำลังจะเจอกับอะไรอยู่ ขอดูพลังงานหลัก Temperance ค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการอยู่กับครอบครัวที่เป็นสุข ออกตราเบื่อเบื่อในนายอารมณ์เซ็งในอารมณ์นิดหน่อย มีความเครียดที่ผ่านมา มีความรักล้อมรอบตัว The Chariot โอ้มีการเดินทางนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ความรักที่บางคนไม่ตอบสนองคุณโอเคโอ้มีรักครั้งใหม่ด้วยละ ไพ่ของคุณพลังงานของคุณเป็น Temperance ค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางโยกย้ายย้ายตำแหน่งย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน หรือมีการ build in ต่อเติมบ้านจัดสวนตกแต่งบ้าน ต่อเติมแบบนิดๆหน่อยๆเพื่อทำบ้าน renovate อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ เดินทางเพื่อไปทำงาน เดินทางเพื่อไปพักผ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาหรือตอนนี้ยังมีความเครียดที่ถาถมเข้ามาอยู่ แต่ความเครียดเนี้ยมันบอกใครก็ไม่ได้สิ เป็นความคิดที่อยู่ลึกๆในใจบอกใครก็ไม่ได้เราเครียดเรื่องอะไร เราเป็นอะไร อารมณ์ประมาณนอยๆเบื่อๆเซ็งเป็ด เหมือนอารมณ์ของคุณเหมือนความรักอ่ะ บางคนมีความรักที่ซ่อนไว้ในใจบอกใครก็ไม่ได้เราแอบรักแอบชอบใครเขา ประมาณนั้น ไฟดับ <laughs> ไฟอาจารย์ดับ ทำยังไงล่ะเนี่ยมืดตื้อๆแบบเนี้ยอ่านไพ่แบบมืดๆอย่างนี้นะจริง อาจารย์ทำไปแล้ว แล้วจะไม่ให้ทำมันก็เป็นไปไม่ได้ อาจารย์จะทำ <laughs> เอา คืออาจารย์อยู่ต่างจังหวัดไง ไฟมันก็ดับได้นั่นแหละ ไฟดับเน็ตดับดับหมดเลยอ่ะมาต่อกัน ก็มองหน้าอาจารย์แบบนี้เงาสลัวๆแล้วกันนะแกไหมอ่ะ บางคนอยู่ในอาการของเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อมีคนมาแอบรักแอบชอบไอ้คนที่เราชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเรา ไอ้คนที่เราไม่ชอบเขาเขาก็ชอบเราอะไรประมาณนี้อาจคุณอาจจะอยู่ในอาการของเขาเรียกพอไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไงเหมือนเขาไม่ชอบเราเราก็ว่ามันไม่สเปคเลย ไม่หล่อเลยไม่หล่อไม่ใช่แนวของเราที่เราจะชอบเลย ไม่ใช่คนที่เราแบบเราไม่ชอบคนแบบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นความรักให้กับคุณ แต่คุณในเมื่อคุณมีความรักอยู่นะ คุณวิ่งตามความรักอยู่ไปบางคนเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนรักซ่อนไว้ซ่อนปิดบังซ่อนเร้นไม่มีใครรู้ความลึกในใจบางคนแอบคบแอบคุยแอบชอบคุณรักเขาด้วย เหมือนการวิ่งตามของคุณบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมเป็นไปได้ถึงคนที่คุณไปรักนั้นมีเจ้าของแล้วมีคนข้างกายแล้วเช่นเดียวกันนะคะแต่เรารักเขาบางทีการรักเขาเราก็เก็บไว้ในใจก็มีความทุกข์ในใจนะเพราะว่าอารมณ์ของคุณประมาณแบบ เดี๋ยวก็มีความสุขเดี๋ยวก็มีความทุกข์เพราะคุณเป็นคนเซนซิทีฟสูงเป็นคนที่อารมณ์หรือรับซับซ้อนบางคนมีไฝในที่ลับ ไฝในที่ลับข้างบนข้างล่างได้หมดไฝในเขาเรียกไฝเสน่ห์เป็นคนที่มีความสุขในเวลากลางคืนนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไบโพล่าไม่มีผิดเวลาดีดีใจหายเลยเวลาร้ายก็จะให้แม่ร้ายนะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ของความรักของคุณก็มีขึ้นขึ้นลงลงค่ะมีทั้งสุขและทุกข์แต่ว่าคุณรู้ว่าความทุกข์มันมากกว่าความสุขที่มีเพราะว่าการที่เราไปวิ่งตามใครสักคนน่ะมันเหนื่อยอารมณ์ของความเหนื่อยการวิ่งตามมีคนรักเหมือนได้ไม่มีการเติมเต็มเหมือนไม่มีความสุขเท่าที่ควรเหมือนไม่แฮปปี้และคุณรอคอยเขาอยู่เสมอๆบางทีเขาก็ไม่ว่างบางทีเขาก็ทำงานบางทีคุณต้องพยายามปรับตอนนี้คุณอาจพยายามปรับ balance จิตใจไม่ให้รักเขามากเกินไปไม่ให้หลงเขามากเกินไปไม่ให้ชอบเขามากเกินไป อารมณ์ประมาณนั้นและบางทีด้วยความที่เป็นความแตกต่างระหว่างภาษาวัฒนธรรมศาสนารักทางไกลยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเราโดดเดี่ยวเดียวดายพอเราจะไปเขาก็มาเหนี่ยวรั้งมาส่งข้อความหาเราสักทีคุยกับเราสักทีเราก็วิ่งกลับไปอยู่ในที่เดิมๆเพราะเรารักเขามีอารมณ์ของความรักอยู่ตรงนี้ค่ะนะจ๊ะ บางคนรอคอยค่ะบางคนรอคนมารอคอยการได้พบได้เจอกันรอคอยให้เขามีเวลาให้เรารอคอยว่าเมื่อไหร่เราจะได้มาพบมาเจอมากินข้าวกันมาหาซึ่งกันและกันเดินทางมาหาบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางมาหาหรือรักของคุณมีความแตกต่างถ้าเขามีบางคนนะที่เขาคุณไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็เป็นความทุกข์นั่นแหละคุณรู้ทั้งรู้ว่าการที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นความสุขมันเป็นความทุกข์แต่คุณรักเขาอะเราเอาใจลงไปเล่นแล้วรักเขาไปแล้วถอนตัวขึ้นมามันก็ค่อนข้างยากลำบากแล้วนะจ๊ะแต่ความรักมันอยู่ตรงนี้ขอดู Temperance ของคุณหน่อยนะแต่คุณพยายามปรับสมดุลอารมณ์ความรู้สึก กับความรักครั้งนี้ หรือรักมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะอีหนูเอ้ยรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ บางทีคุณก็อาจจะเป็นคนที่อารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงบางคนมีไฝขี้แมงวันปานแดงปานดำปานขาวที่ข้างล่างหรือข้างบนเขาเรียกว่า sex appeal เซ็กที่ดึงดูดนะจ๊ะอีหนู ไหนดูซิ The World บางคนรักกับต่างชาติจริงๆด้วยบางคนมีเกณฑ์ของคนเก่าๆกลับคืนมาบางคนมีเกณฑ์ของเด็กมีเด็กมาแอลมีเด็กมาอ่อยแต่อาจจะคุณอาจจะดูว่าเด็กคนนั้นนะเด็กมากกว่าคุณมีความแตกต่างกันมากเกินไปชอบเขานะรักเขานะแต่เรารู้ถึงความแบบเอ้ยมันต่างกันมากขนาดนี้อายุต่างกันมากขนาดนี้เขาจะมาจริงใจไหมเขาจะรักเราจริงๆไหมถ้าเราสานสัมพันธ์แต่ใจเราก็รักเขาอะไรประมาณนั้นมีเด็กมาหยิบยื่นโอกาสหรือคุณในคนบางคนที่มีความนิ่งๆกันไปนะในบางคนเงียบๆหายๆกันไปโกรธกันเคืองกันแบบไม่เข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย คุณคาดหวังในความรักครั้งนี้มากมันเลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมากเลยนะ Two of Cups Love Love มีใครบางคนมีเด็กบางคนค่ะหยิบยื่นไมตรีแล้วคุณชอบด้วย หรือคนของคุณเขาไปแต่งงานแล้วล่ะมีเกณฑ์ของคนของคุณคนเก่าๆเขาไปแต่งงานกับคนอื่นเฉยเลยคุยกับเราอยู่เดๆไปแต่งงานกับคนอื่นหรือคุณอยากได้ความรักที่มีความมั่นคงเป็นความรักที่เขารักเราเรารักเขาและก็มองถึงอนาคตถึงการแต่งงานได้เช่นเดียวกันนะคะคือคุณอยากได้การแต่งงานอยากได้ชีวิตครอบครัวอยากได้รักระยะยาวๆบางคนมีเกณฑ์ของการซื้อบ้าน ซื้อที่ดินเพื่อสร้างครอบครัวสร้างหลักปักฐานอยากจะตกร่องป่องชิ้นอยากจะลงเอยกับใครสักคนแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะมันมีความรู้สึกทำให้คุณละล้าละลังอ่ะว่า มันจะไปกันได้จริงๆไหมมันสามารถที่จะเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมหรือมันจะทำให้เราความสัมพันธ์นี้เราจะพัฒนาได้ไหมโอเคไหม โอเคนะนี่คือพลังงานของคุณนะ คุณอาจจะดีลกับคนราศีกรกฎธนูน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะน้ำมาหนาแน่นมากดินพฤษภกันมังกร เป็นคลิปที่แบบว่าดูได้อาจารย์มากแล้วก็ไม่ต้องดูหน้าอาจารย์สักเท่าไหร่โอเคป่ะอ่ะคนแบบไหนเนื้อคู่อยู่หนใดคนแบบไหนกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคะ คนในลักษณะไหนแบบไหนจะเจอในที่หนใด คนแบบไหนจะเข้ามาคะไหนมาดูซิอธิษฐานจิตมาพร้อมกันซิ คนแบบไหนจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนแบบไหนการเจอด้วยการเดินทางค่ะการเดินทางการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางไปพักผ่อนก็ได้การเดินทางเจอบนเครื่องบินได้เจอรถเจอเรือได้มีเรือด้วย คนแบบไหนที่จะเข้ามาคนที่คุณรักก็จะเข้ามาด้วยคนที่คุณรักถ้าใครบางคนที่ห่างออกไปใครบางคนที่คุณรักอยู่ในใจดูห่างๆกันออกไปก็จะมีคนนั้นที่กลับเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ของการกลับเข้ามานะ การเดินทางจริงๆการเดินทางหรือจะพบปะพูดคุยเจอกันในการติดต่อสื่อสารการประสานงานเช่นเราต้องไปดีลงานกับคนนี้เราต้องไปพบปะลูกค้าอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเจอเพราะไปพบปะพูดคุยเกี่ยวกับการประสานงานค่ะ การประชุมการประสานงานการประชุมสัมมนาได้เดินทางได้ นะจ๊ะ คนที่เขาอาจจะอยู่กับคุณมานานและเคยคนคนนี้อาจจะอยู่มานานแล้วก็ได้นะในบางคนนะชอบไปคำช่วยเหลือชอบไปคำปรึกษาหรือเราเขามาปรึกษาเรามาขอความช่วยเหลือเราก็ได้มีความรักมีความผูกพันมีใจให้กับกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนแบบไหนอาจจะมีเด็กๆให้ดูเด็กๆด้วยสักประมาณ25ปีขึ้นไป35ปีขึ้นไปมีหมดเลยนะเด็กผู้ใหญ่ The High Priestess คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เซนส์ใช้จิตสัมผัสนำทางได้กับความรักความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์คุณจะไปในทิศทางไหนคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้คุณถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณจะได้รู้คุณอยากเห็นอะไรคุณจะได้เห็นถ้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วถ้าคุณอยากรู้นะ ให้ลองทำบุญและไปขอกับเทวดาประจำตัวดูว่าวันนี้สมมติว่าเราทำบุญเสร็จเราบอกว่าบุญอธิษฐานจิตเสร็จแล้วกรวดน้ำเสร็จแล้วบอกเลยว่าบุญที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ให้ข้าพเจ้าได้รู้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาเพื่อความจริงใจอยากได้เราเพราะความจริงใจเพราะความรักเราหรือเขาต้องการอะไรจากเราคุณจะรู้ได้ค่ะลองทำดูนะ คนที่คุณมีเกณฑ์จบกันไปแล้วค่ะคนที่มีเกณฑ์คนเก่าๆมีเกณฑ์ของคนเก่าคนที่เคยทะเลาะด้วยคนที่เคยห่างหายกันไป The Devil ป๊าดระวังคนมีเจ้าของด้วยนะคะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วแต่บางคนน่ะ คนเก่าๆจะกลับคืนมาถ้าเลิกกันนะคนเก่าก็ยังหวนกลับคืนมาไพ่ของ The Devil เป็นไพ่ของระวังคนไม่ดีด้วยจะไปเจอที่ไหนตามที่อโคจรได้ตามที่อโคจรคือตามผับตามบาร์ตามเธคร้านเหล้า เที่ยวกลางคืนหรือคนไม่ดีคนที่เสพยาก็ได้คนที่ใช้ความรุนแรงดูหน้าตาดีดูมีความหลงไหลเจอแล้วคุณจะรู้ได้เองว่าแบบเฮ้ยเจอแล้วเหมือนเจอเนื้อคู่แต่มันเป็นคู่กรรมนะให้ระวังให้ดีด้วยตรงนี้นะ คุณราศีมังกรค่ะ คุณใช้เซนส์นำทางได้เลยในความรักความสัมพันธ์นี้เซนส์ของคุณบ่งบอกการมาเจอใครไม่ใช่เรื่องบังเอิญมาเพราะพรหมลิขิตกรรมลิขิตชะตาฟ้าลิขิตบุญลิขิตมาได้หมดนะคะ คนเก่าๆมองถึงคนเก่าๆหนาแน่นมากจริงๆคนเก่าๆคนที่คุณเคยทำใจได้แล้วคนที่เขาเคยนอกใจคุณด้วยแหละคนนี้คนที่เคยจบเคยพังกันไปแล้วด้วยแหละ คนใหม่เมคนเก่าเมเข้ามาหลายทางนะเข้ามาหลายทาง นะคะคนที่เคยแทงข้างหลังคุณ หรือคุณจะไปเจอเขาตามสถานที่ก่อสร้าง สถานที่ก่อสร้างพวกรับเหมาก่อสร้างได้ <laughs> คนงานก่อสร้างได้ <laughs> หรือว่าไปตาม ลักษณะของการไปทำงานน่ะ การไปทำงานน่ะการเดินทางมาสูงการเดินทางค่ะบนเครื่องบินการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนเจอคนมาแบบเอ้ยเราไปถ่ายรูปอยู่กับเพื่อนเขาทักเขาถ่ายมาการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวการเดินทางที่ทำให้คุณแบบไปเจอกับคนเก่าๆก็ได้คนเก่าไม่ได้หมายความว่าเป็นแฟนเก่าเสมอไปนะคนเก่าๆคือสมมุติว่าคุณไปอยู่บ้านไปหาครอบครัวไปเยี่ยมเยียนครอบครัวหรือไปหาเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนเนี่ยเราไม่ได้เจอกันมานานมากเป็น5ปี10ปีเคยเรียนกันสมัยก่อนคนเก่าๆแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ คนที่ครอบครัวแนะนำมาครอบครัวเรารู้จักกับคนนี้เป็นญาติพี่น้องรู้จักกันมาเพื่อนพี่ชายเพื่อนน้องสาวคนที่ครอบครัวแนะนำมาว่าคนคนนี้น่ารักนะดีจังเลยครอบครัวดึงมาได้เหมือนกันนะจ๊ะ คนเก่าๆเนี่ยมาเยอะเลยหนาแน่นถ้าเอางี้มันแบ่งเป็น3ประเด็น1คนเก่าของคุณในบางคนมีคนเก่าๆที่เลิกลากันไปคนที่เดินห่างหายกันไปคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนคนนั้นจะกลับคืนมานะคนนั้นก็คือเป็นคู่ของคุณเช่นเดียวกันแต่เป็นคู่เวรคู่กรรมนะแล้วก็คนมีเจ้าของให้ระวังคนมีเจ้าของช่วงนี้เรามีเสน่ห์กับเพศเดียวกันเพศตรงข้ามและมีเสน่ห์กับผัวชาวบ้าน <laughs> เมียชาวบ้านนั่นแหละให้ระวังไว้ถ้าเจอแบบนี้ก็รีบๆเช็คให้ดีก่อนว่าเขามีคนของเขาอยู่หรือยังเพราะบางคนก็มาหลอกเราว่าไม่มีเลิกกับเมียแล้วตอนเลิกอะมันบอกแต่ตอนที่ไปดีกับเมียมันก็ไม่บอกมันกับตอนเลิกกับผัวมันก็บอกตอนที่ไปดีกับผัวมันก็ไม่บอกเราเพราะฉะนั้นเช็คดีๆกับคนที่คุณไปดีลงานอ่ะคุณไปดีลงานคุณที่ไปแบบไปเซ็นสัญญาวันนี้เราจะต้องดีลงานกับคนนี้มาจากการสื่อสารมาจากการสื่อสารดีลงานนะจ๊ะโอเคไหมคนที่จะเข้ามาแต่อาจารย์มองถึงความพูดจริงๆนะจากที่ไพ่ที่อาจารย์มองน่ะน้ำหนักไปถึงคนเก่าคนเก่าๆจริงๆครอบครัวรู้จักเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วหรือในบางคนเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้านั่นแหละจะหวนขึ้นมาวิบากกรรมของคุณกับเขายังไม่ได้หมดกันบางคนยังมีวิบากกรรมเวลากรรมมันเข้ามาต่อให้เราจะหนียังไงเราจะหลีกยังไงมันก็ไม่ได้พ้นกรรมนั้นไปได้กรรมบางทีเราไปทำอะไรไว้ในชาติอดีตเราไม่รู้ถึงต้องมาพบมาเจอแล้วมาอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทั้งที่เราอยากเดินออกไปจากสถานการณ์นี้แล้วบางคนก็ไม่ได้อยากอยู่ทั้งที่เจ็บเจ็บทั้งน้ำตาแต่เราไม่สามารถจะดูแลจิตใจเราให้ออกไปได้เรารักเขาเหลือเกินเราใจอ่อนกับเขาเหลือเกินบางคนมันเป็นวิบากกรรมของแต่ละคนเพราะฉะนั้นจะไปว่าใครเขาไปอยู่ในฐานะเมียน้อยเมียเก็บหรือว่าเขาไปอยู่ในฐานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาบอกว่าถ้าไปว่าเขาเราจะโดนเองนะจะบอกให้เรื่องนี้มีอยู่จริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอใครที่แบบเขาไปเป็นเมียเก็บเมียน้อยแต่มันมีหลายประเภทนะอาจารย์บอกก่อนนะบางคนที่เขาเป็นเมียน้อยเมียเก็บอ่ะบางคนเขาก็ไม่ได้อยากเป็นแต่มาเพราะกรรมแต่บางคนน่ะมันก็มีประเภทที่แบบว่าฉันอยากได้ของเขาอ่ะฉันจะแย่งของเขาอ่ะมันก็มีแต่ทีนี้ต้องแยกประเภทไงเพราะฉะนั้นอย่าว่าใคร มันจะเข้าตัวเราเองโอเคไหมนี่คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตเป็นทั้งคู่เวรคู่กรรมคู่บุญพาวาสนาส่งเพราะฉะนั้นเลือกดีๆการเลือกการตัดสินใจกรรมอยู่ที่การกระทำกรรมอยู่ที่พฤติกรรมมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะจ๊ะโอเคแหมคลิปนี้แบบว่า จะดูอาจารย์แบบว่าเรืองแสงยังไงก็ไม่รู้ไฟมันตัดอาจารย์อัดคลิปไปแล้วแล้วไฟมันตกไฟมันดับก็เลยอัดต่อไปแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์ไปอัดในสวนก็ได้ฝนจะมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะรันคลิปแรนดอมอีกสักคลิป2คลิปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าคลิปปกติของทางช่องกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ